พีทคะเรื่องของเมื่อคืนค่ะ ว้า
ฮะ
เรื่องของเมื่อคืนค่ะกลางไลฟ์สดเลย
นัดทำการบ้าน
โอ้ ถึงกับใส่หน้าเลยเหรอ
ใส่หน้าเหรอคะ
บอกไปเลยค่ะพี่พีทพูดไปเลยค่ะ พูดไปเลยค่ะ
ไม่มันก็เป็นการหยอกล้อกันครับก็แบบยังเข้าใหม่ปลามันเนาะ แต่
แก้มบุ๋มเราเขินอ่ะ
พี่พีทหยุดดิ
ไม่ก็แบบก็อยากจะบอกว่าจริงๆมันก็เป็นการหยอกล้อกันอะไรสนุกสนุกอะครับก็พอดีเขาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่า
อืม
ก็จริงๆตอนเนี้ย
ถามว่าเกิดขึ้นจริงไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
ช็อตแรงมาก
คือทำงานขนาดนี้สภาพหมดสภาพแต่ละวัน
ไม่ก็จริงๆมันกลายเป็นเหมือนกิจวัตรหนึ่งไปแล้วของผมตอนนี้ก็คือตอนกลางคืนก็คือต้องมีไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยครับก็เริ่มทำการเคยชินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะ entertain ทุกคนด้วยที่ดูไลฟ์อะไรอย่างงี้ครับ
จะบ้า พูดต่อเลยเยี่ยมค่ะสนับสนุนรถ
ค่ะ ก็พยายามอย่างที่บอกครับก็พยายามเคยชินกับกิจวัตรใหม่ๆเนาะหลังจากแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นกิจวัตรที่เขาทำประจำเราก็พยายามไปอยู่เป็นส่วนหนึ่ง เข้าใจว่าตอนที่ไลฟ์นั้นเกือบเกือบเที่ยงคืนแล้วมั้ย5 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ก็กำลังจะเข้านอนพอดีแค่นั้นเองครับ
เออตอนนั้นเขินไหมครับคุณแก้มบุ๋มหรือว่ามันความรู้สึกมันยังไงครับบอกคุณพีทแต่ว่า
คือมันประหลาดอ่ะ
มา
คือมันแบบ
หวานหวานนี่หวานหวาน
มัน
หวาน
คือมันไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะกับพี่พีทว่าพี่พีทจะพูดอะไรแบบ
เออ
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 หวานหวานนี่ไงหวานหวาน
เออ
ไม่คิดว่าจะได้ยินคำพูดนี้ออกจากปากคุณพีทอย่างนี้หรอ
ไม่คิด
อืม
ไม่คิดเลยพี่พีท
เออ
ว่าพี่พีทจะเป็นคนแบบนี้
ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
ว้า
วันนี้ทางการวันนี้ทางการ
หลายคนเซ เออ
พักทางการก่อนได้ไหม
เมื่อกี้ทางการแล้ว
คือหนูไม่ไหวแล้วตอนนี้
แต่หลายคนแซวพี่พีทว่าหลังจากพี่พีทแต่งงานมาก็พี่พีทดูเหมือนรุกหนัก
เราเปลี่ยนไป เออ
รุกหนักเป็นพิเศษ
ก็จริงๆก็ถามว่าหลังแต่งงานมาก็คือมีความสุขทุกวันจริงๆครับ
อืม
ก็ไม่ได้คือผมว่ามันไม่ได้เป็นเหมือน อย่างที่คนอื่นเล่าอะคือเราก็แทบจะไม่ทะเลาะกันเลยเนาะ
อืม
ก็คือมันอาจจะมีช่วงที่ ต้องพูดคุยกันเยอะก่อนแต่งงานเพราะมีหลายๆอย่างต้องคุยกันอะไรเงี้ยแต่หลังจากแต่งงานมา happy มาก happy ทุกวันเลยครับแล้วก็คือจริงๆหน้ากล้องหลังกล้องก็เป็นเหมือนกันนะคือผมก็ happy จริงๆที่มีความสุขที่กลับไปบ้านแล้วเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยทุกวันครับ
แก้มบุ๋มรีวิวหน่อยได้ไหมว่าคือแบบพี่พีทหลังแต่งงานกับก่อนแต่งงานมันต่างกันยังไง
เออ
หนูว่าเหมือนเดิม
อืม
เออ
ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแค่รู้สึกว่าเราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นแล้วก็อยู่แบบ ได้อยู่จริงๆก็คือได้ไลฟ์ได้อยู่ตลอดอ่ะมันต่างแค่นี้แต่ที่เหลือก็คือเขาเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร
อืม เออ อยากกับพูดคำจาเมื่อกี้อ่ะว้าย
เออคำพูดคำจาความกล้าใดๆอย่างเงี้ยล่ะ
เขาดับไฟให้อ่ะ
เออ
คนทำการบ้านหรือเปล่า
ไม่
มันแปลกเกินแล้วไฟมันดับอ่ะ
ไฟต้องมาหน่อยว้าย
อ้าว
เอาแล้ว
เเอ๊ะ
เอ๊ะ
เรื่องราว
อยู่วันหนึ่งพันเหตุการณ์
Happy birthday
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่ะ
ครบ37ครับ
อ่ะคุณแก้มบุ๋มอวยพรคุณสามีหน่อยสิคะ
คุณสาหน่อย
หนูขอมากระลอง
โอเคขออนุญาตเก็บนะครับ
อ่ะ
โอเคเรากลับ
โอเคจะถ่ายรูปไหม
เดี๋ยวตอน
อ่าได้ครับ
insert ตอนท้ายก็ได้ค่ะอ่ะแก้มบุ๋มอวยพรคุณสามีก่อนนะคะ
ก็
ตั้งใจฟังอยู่นะคะ
ฟังอยู่
เดี๋ยวให้พี่แก้มบุ๋มถือเค้กนิดนึง
ถึงอะไร
โอเค
นิดนึง
ก็
กินมากระลองเลยจ้องมากระลองเลย
หนูดูเป็นคนตะกะไม่มี
ขอโทษก่อนค่ะ
ก็มีความสุขมากๆค่ะแล้วก็ พี่โอเคอยู่แล้ว happy อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ขอให้ทุกอย่างที่พี่ทำประสบความสำเร็จค่ะ
ค่ะ
หนูอยู่ข้างๆไม่สร้างเป็นไม่เป็นภาระ
ประสบความสำเร็จเรื่องไหนคะการบ้าน
การบ้านช่วยไม่ได้นี่สู้เรื่องงานไปก่อนค่ะพี่
พี่พีอยากได้อะไรไหมครับปีนี้ค่ะ
ครับก็อยากได้
วันเกิด ลูก
จะให้อะไรไหมคะ ไม่แต่เราก็ plan เรื่องนี้กันอยู่ครับสักน่าจะเป็นช่วงปลายปี น่าจะเป็นช่วงปลายปีเพราะว่าก็ยัง plan ว่าอยากจะมีปีงูเล็กนะ ก็คือจริงๆปีงูเล็กก็คือปีหน้าทั้งปีจนไปถึง ตรุษจีนปีถัดไปถูกไหมครับก็คือปี69ก็คิดว่ายังอยู่ในช่วงที่ทันครับปีงูเล็ก
เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเดือนไหนฤกษ์งามยามดี
ดี คืออย่างที่บอกตอนแรกเรากะปีมังกรเนาะแต่ว่าปีนี้ยุ่งมากจริงๆครับปีมังกรคงไม่ทันแล้วแต่ปีงูเล็กก็ดีครับก็ดีเข้ากับเราได้
มันทันไม่ได้ค่ะมันไม่ใช่ยุ่งงานเรายังไม่ได้แต่งงานด้วยซ้ำตอนนั้น <laughs> ไม่ทันค่ะ มันไม่ทัน
เรา
จริงๆ
เมื่อกี้รีวิวเราเห็นแก้มบุ๋มรีวิวใช่ไหม
ใช
ว่า
่
เมื่อกี้ไฟมันดับก่อนเอา
เออ
อ๋อก็นั่นแหละค่ะเขาเหมือนเดิมค่ะแต่อาจจะแบบปากคอเขาจะดูมีแบบเป็นแบดบอยขึ้นมาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่านี่แหละนี่แหละ
เขาชอบเขาชอบเขาชอบแบดแบดนี่
ไม่รู้เขาไปติดใครมา บางทีหนู
นี่ไง
บางทีหนูอาจจะชอบแบบเดิมก็ได้นะ
พี่พีชไปทำกันบ้านเรื่องนี้จากไหนมาคะ
ครูบอลหรือเปล่า
เออ
ก็อาจจะติดมานิดนึงนิดนึงไปบ่อย
ไม่นิด
ไม่นิด
หนักอยู่ค่ะ
มีอะไรที่เขาติดมาที่มันเปลี่ยนไป
ก็นี่แหละคำพูดคำจาดูมีลูกเล่นดูแบบเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มกล้าแสดงออก
อืม
อ่า
เนาะเต้นเต้นเลยของ
เออ
เต้นเรียนแบบ
เขา ท่าเต้นที่แบบลอกเลียนแบบยากอะไรอย่างงี้
อืม
ต้องแบบยากโอเคค่ะ
ใช่อ่ะ
แล้วชอบไหมคะชอบไหม
แปลกๆอ่ะ
<laughs> แก้ม
นูเท
ชอบค่ะชอบ
เออ
ดีมากค่ะ
หวานหวาน
มันว่า
แก้ม แก้มบุ๋มเซอร์ไพรส์ทุกครั้งไหมเวลาเจออะไรใหม่ๆในตัวเขาอ่ะ
หนูว่าเป็นความสามารถของเขาที่ซ่อนอยู่ค่ะ เอาไม่ผิดอยากให้หนูหวานหวานอ่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ
เราอยู่ด้วยทุกครั้งไหมเวลาที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่อยู่จะมีแค่รอบหนึ่งที่ ใส่ชุดบอยแบนด์ป้าที่ไม่ได้อยู่แต่ที่เหลือก็จะอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็ไปแอบ support ว่าเต้นขยับหน่อยนะขยับตัวหน่อยตรงนู้นหน่อยตรงนี้หน่อยแต่มันกลายเป็นได้ท่าใหม่
อ๋อ
มากกว่าอะไรเงี้ย เราอย่าทำมันเหนียมเนียมเราพูดเก่งอ่ะพี่พีพูดแล้ว
ไม่ก็คือจริงๆก็ไปด้วยกันแทบทุกครั้งครับก็อาจจะมีบางครั้งที่น้องเขาติดงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าหลังกล้องนี่คนซ้อมท่าเทรนเนอร์ผมเลยนะ
พูดไปเรื่อย เขาโกหกค่ะ
แต่ก็อยาก
พูดความจริงดิ
<laughs> โอเคครับไม่ก็อยากจะให้เขาสนุกหมายถึงว่าจริงๆพออยู่ด้วยกันอ่ะคือผมรู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นสีสันของผมจริงๆก็คือกลับไปบ้านก็ อยากกลับไปบ้านอ่ะอยากไปเจอว่าวันนี้จะทำอะไรกันดีอะไรเงี้ยแล้วในฝ่ายเราเองผมก็อยากจะทำให้เขาสนุกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ได้แบบจืดชืดมากในชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นแบบที่เห็นครับ
เอออยากเป็นสีสันให้เขากลับคืนหาเขา
ใช
เขาไม่ได้ติดครูบอลแล้วเขาติดหนู
่
เออเรานี่นะ
อันนี้เรื่องจริงละ คือเรื่องจริงละ ไม่ได้ติดอะไรเลยจากครูบอลคือติดจากหนูนี่แหละ
อ่ะเราคิดว่าอะไรที่ทำให้เขาติดเราที่แบบต้องรีบกลับมาทุกวัน
เขาคงปกติเขาเปิดเข้าไปในบ้านอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยมั้งคะแต่พอตอนนี้เปิดเข้าไปในบ้านคือเขา
อ่า
ต้องลุ้นจริงๆว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างเงี้ยบางทีอาจจะแบบข้าวของกระจายอยู่ตามบ้านบ้างบางทีก็แบบ
เออ
แก๊งใครไม่รู้มาเต็มบ้านไปหมดอะไรเงี้ยจากบ้านแบบว่า
เออ
ประตูบ้านเป็นปกติตอนนี้ก็คือต้องสแกนนิ้วเข้าเพราะว่าคนเยอะเกินอะไรเงี้ยบ้านก็คือเปลี่ยนไปหมดบุ่มเข้าไปก็คือวุ่นวาย
เออ
จริงจริงบางวันเข้ามาก็คือคนเต็มบ้านแล้วแบบเป็น10คนเลยผมก็คือมีลูกค้ามีใครมาเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเข้าไปเปิดประตูบ้านเข้าไปเขายังไม่กลับคือเขาอาจจะออกไปข้างนอกเจอแมวน้องเป็ดของเขาข่วนโซฟาของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย
เออบางวันกลับมาคือบางทีเขาเอาน้องหมามา
เออ
ใช่
ก็น้องหมาก็แบบ
ก็เหยียบอึบ้างเลย
เออบนพรม
<laughs> คือมันมีเรื่อง
บนพรมแล้วผมอะก็เดินไปเหยียบครับ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีอะไรให้ลุ้นทุกวันว่าวันนี้
หนึ่งวันพันเรื่องราวอย่างนี้เหรอ
เราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
หนึ่งวันพันเรื่องราวเหรอครับพี่พีท
จริงๆครับแต่ก็สนุกนะสนุกครับเพราะว่าผมอยู่คนเดียวมาตลอดด้วยแล้วก็พอมาเป็นชีวิตคู่จริงๆมัน
อืม อืม เออ
happy กว่าที่คิด
อืม
ต้องว่าอย่างนั้นแล้วกันครับ
อ่ะอย่างวันเกิดปีนี้พี่แก้มบุ๋มเตรียมอะไรให้คุณสามียังคะ
ยิ่งใหญ่เลยใช่ไหมคะ
วันเกิดแก้ม
เออ วันเกิดพี่พีท
ใช่ใช่วันเกิดใช่ครับ
วันเกิดพี่พีท คุณแก้มบุ๋มเตรียมอะไรยังไงครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ครับ
ไม่ค่ะเรียบๆค่ะเพราะว่าปีที่แล้วเล่นใหญ่แล้ว
อ๋อ
อ่ามันก็ใหญ่กว่าหรือเปล่า
ถามอะไรตรงนี้เนี่ย คุณนา
เดี๋ยวไม่
กดดันเหรอ
เจ้าตัวเขาอยู่ตรงนี้
เซอร์ไพรส์เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เราคิดยังเราน่าจะคิดแล้วแหละ
น่าจะมีแผนครับต้อง
อืม
เออเรา
รอดูเพราะว่าเตรียมตัวเตรียมใจรอลุ้นเซอร์ไพรส์อยู่
เลยเหรอ พี่พีทขอร้องอย่าคาดหวัง คือปีที่แล้วมันร้องเพลงแต่มันหลอนอยู่เลยนึกออกไหมแต่ว่าที่เซอร์ไพรส์เขาน่าจะเป็นที่แฟนคลับทำให้มากกว่าที่แบบรถตุกๆ
เออ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแต่มันเซอร์ไพรส์หนูเหมือนกันไง
อืม
ที่เสียงหนูมันล่อนอยู่นะ มันแยกตัว
อ่ะเรา
ซิงเกิลที่สองจะมาหรือเปล่า
ถ้าเที่ยงคืนนี้ซิงเกิลที่สองขึ้นมาทำไงพี่พีท
ไม่มีซิงเกิลที่สองไหม
ไม่มีแน่นอนค่ะสาบานตรงนี้เลย
พี่พีคาดหวังอะคาดหวังไหมคะ
เออครับ
ไม่คือจริงๆอะครับพอดีเย็นนี้ผมต้องไปประชุมที่ต่างจังหวัดเดี๋ยวกลับมาพรุ่งนี้มาเจอกันอีกทีตอนเย็นเลยครับก็
อ่า
ขอเซอร์ไพรส์นะคะ
เสร็จ
เอาแบบ
ถ้าเราเริ่มแล้วอะช่วยคิดหน่อยสิ
เออเรามีเวลาเตรียมตัวค่ะคืนนี้อีกหนึ่งคืนค่ะคุณแก้มบุ๋ม
หนูยังทำสวนที่บ้านอยู่ตอนเนี้ย
เสร็จแล้ว
แต่ว่าไม่เป็นไรคือจริงๆอะผมคิดว่าแค่เค้กก้อนเดียวหรือ Happy Birthday อยู่ด้วยกันก็โอเคแล้ว
รบกวนเค้กเมื่อกี้เดี๋ยวขอยืมกลับบ้าน
เออ
เอาไปเป่าอีกรอบเหรอ
แต่กลับมามากระลองไม่เหลือแล้วนะ
ขอเอามากระลองออกสองชิ้น
แต่ตั้งแต่แต่งงานคือพี่พีทก็คือยังเปย์เราไม่หยุดเลยให้ทุก ทุกแบบ10 วัน20 วัน
ใช่เขาก็เป็นเขาก็ให้เขาคงแบบมีความสุขที่แบบอยากให้เราบ้างอะไรอย่างเงี้ยมั้งค่ะ
เออ
นั่นแหละ
ดีใจไหมคะ
เขาก็ให้อยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
มันเนื่องในโอกาสอะไรบ้างพี่พีทถึงก็แบบอยากให้เรื่อย
เล่าสิเราจะหนีไม่ไปไหนคะยืน
ไม่คือจริงๆอ่ะก็เห็นอะไรสวยๆเรารู้สึกว่าถ้าเขาใช้แล้วมันจะน่ารักอะไรเงี้ยก็ชอบซื้อให้ประมาณนั้นครับแล้วก็ จริงๆไม่ได้อยู่ที่เทศกาลเนาะก็อะไรถูกใจส่วนใหญ่ก็ให้อะไรเงี้ยครับ
ๆแสดงว่าตอนนี้คือหายใจเข้าก็ภรรยาหายใจออกภรรยา
เสมอมาครับ
โอ้ย รู้สึกยังไงบ้างคะคุณแก้มผมได้ยินอย่างนี้
ปกตินะคะ
เอ้า
เออ แล้วถ้าอย่างนี้ถ้ามีน้องอ่ะกลัวไหมแก้มบุ๋มว่าจะแบบว่าเขาอาจจะแบบแผ่วลงไหมอย่างเงี้ยเออติดลูกอย่างงี้เปล่า
เออ ความหวาน
เขาแผ่วบ้างก็ได้นะ จริงๆหนูเป็นคนแบบถ้าบางทีหนูก็จะชอบแบบว่ามีมุมของตัวเองชอบแบบจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีมุมเลยเท่าไหร่
เออ
เออ
เหมือนเป็นนัก entertain ซะเยอะ
เออ ช่วงนี้ในไลน์เขาก็จะถึงเนื้อถึงตัวเรานิดนึง
ใช่ค่ะกลัว TikTok ปิวมากเลยค่ะ ถ้าทุกคนเห็นว่าหนูแบบเอ้ยพี่พีทอย่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
อืม
อ่า
ไม่ได้วีนไม่ได้เหวี่ยงไม่
กลัว
อ่า
ได้แบบ
ปิว
อ่า
คือกลัวมันบินอีก
อ่า
ขอร้อง
อ่า
มันติด skinship ไหมครับ
แต่ถ้าวันไหนมันปิวอ่ะพี่พีทบอกว่าพี่พีทจะจ่ายให้
พี่พีทำยังไงคะ อ่า
ว้าว
พี่ยังไม่รู้เรื่องเลยนะ
และเผลอๆและเผลอๆอาจจะจ่ายเป็นหุ้นโรงพยาบาลแล้วตอนนี้
ไม่ อันนี้เพิ่งรู้
โอ้ พี่พีทยังไงครับ
ก็จริงๆเขาเคยมีประสบการณ์ไงคือ TikTok ตัวเก่าเขามัน
เออ
เหมือนมันถูกระงับการไลฟ์ไปเพราะว่าไปทำนู่นนี่ผิดกฎนิด
ใช่ใช่
คุณแม่ทัชนม
หน่อย แล้วเขาก็เลยกลัวเหมือนเป็นประสบการณ์เพราะว่าตอนที่คราวที่แล้วอะครับ คนตามก็หลักล้านเนาะแล้วพอมันปลิวอะผมเข้าใจว่าทุกคนก็เครียดแหละมันเป็นเครื่องมือหนึ่งในการทำอาชีพด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วครั้งนี้เขาก็เลยระวังเป็นพิเศษเนาะแค่นั้นเองครับ แต่ว่าชอบจริงๆก็ใช่ skinship
เออชอบ skinship ใช่ไหม
แตะตัวแตะตัว
เขาเรื่องเดียวที่ทะเลาะกันอย่างเดียวเลยตั้งแต่แต่งงานมาคือเขาบอกว่าเราไม่อ้อน
เออ
คือถ้าเราทำสวนอยู่ขุดดินอยู่เราต้องแบบหันไปแล้วแบบพี่พีท
เราต้องอ้อน เออ
อ่า
เท่านั้นถ้าเราไม่ทำแบบนี้ คือมันจะเกิดเรื่อง
อ่า
มันจะเป็นเรื่องจริงๆมันจะแบบ
เออ
ปุ่มเป็นอะไร
นี่คือจุดหนึ่ง สมมติเดินแล้วเราเมินเฉย
อ่า
นี่จะเป็นจุดสอง
อ่า
ถ้าเราหันไปแล้วเหมือนแบบพี่พีทเหมือนเพื่อนชายจะเป็นจุดสามและนั่นคือเรื่องจะเกิด
อ่า อ่า
คือเรื่องเดียวเลยคือต้องอ้อน
คือเรา ต้องหวานหวาน
มันสองรอบแล้วเรื่องนี้คือเราจะ
ต้องหวานหวาน
เออ
ต้องแบบเปิดประตูพี่พีทเปิดประตูมาต้องคุยก่อนว่าพี่พีท
เออ
แค่นี้พอ
เออ
คือแค่นี้พอ
เออ
เขามีความสุขแล้ว
แม้ แม้จะขุดดินทำสวนใดๆอยู่เธอก็ต้องหันมาพี่พีท
จะเข้าห้องน้ำจะถ่ายหนักถ่ายเบาต้องตะโกนเรียกออกไปก่อนว่าพี่พีทเขาจะ
เออ
happy แล้วเขาจะรู้สึกว่าเขา happy อันนี้คือเรื่องจริง
โอ้ย
อันนี้เรื่องจริง
โอ้ย
สาบานเลยต่อหน้าไฟของคุณพี่
อ่ะพี่พีททำไมถึงเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อย่างแก้ตัวไหม
ไม่ก็จริงๆเวลา คือ ผม
มันจริงไหมคะ
อ่า
ก็นิดนึงนิดนึงแต่ว่า
มันจริงเลยแหละค่ะ
โอเคครับไม่ก็ชอบให้เขาอ้อนก็ชอบให้เขาอ้อนแต่มันก็ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรแบบร้ายแรงอะไรแต่ว่าหมายถึงว่าแบบอ้อนหน่อยอ้อนหน่อยอะไรแค่เขาทำนิดนึงเราก็ดีใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แค่เราเรียกชื่อเขาเขาก็ดีใจแล้ว
ต่อไปเธอแก้มหมุนไปอัดเสียงไว้
อ่า
อัดเสียง
เออเป็นเสียงนาฬิกาปลุกปะ
พี่พีทเดี๋ยวเขาหาว่าไม่สดใหม่
อ๋อ เดี๋ยวไม่ใส่ใจอีกอย่างนี้
เสียงก็จะเหมือนกัน
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเรื่องเนี้ยไม่ได้เรื่องเดียว
เรื่องเดียวเลยที่ทะเลาะกัน
เรื่องเดียว
ต้องเสียงแบบไหนเสียงแบบไหนต้อง
เออ
พี่พีท
เสียง monotone เดียวป่ะ
พี่พีท
อย่างนี้ได้ป่ะอย่างนี้ได้ป่ะ
เนี่ยอย่างนี้ได้ครับ
อันนี้มีความสุขละ
อ๋อ
ถ้าสูงสูงว่าสูงอ่ะ
ต่อ
พี่พีทเวลาได้ยินเสียงอ้อนของเขาเนี่ย
ได้
ไม่
คือยังไงโลกทั้งใบแล้วมันจะเป็น
ไม่เพราะเขาอ่ะเป็นคนแมนแมนทีเนี้ยถ้าใครรู้จักเขามา
เออแมนแมน
เดี๋ยวเอาไป
นาน
พี่พีจะถอยพี่พีจะ
เอาไป
จะรู้ว่าเขาแบบเขาแมนมากคือนิสัยเขาผู้ชายมากครับ
ถอย
เออ
เขาจะไม่ค่อยอ่อนหวานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่เขาทำอะไรอย่างนั้นกับเราอ่ะ
เออ
หมายถึงว่าเสียงสองเสียงสามหรืออ้อนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็เป็นคนพิเศษสำหรับเขานะอะไรอย่างงี้
เข้าใจยัง
นี่ไง
แค่นั้นแค่นั้น
อันนี้แหละที่ไม่ชินใช่ไหม
แล้ว เราสำหรับเราคือมันฟังน้ำเสียงออกไหมว่าน้ำเสียงนี้คืออ้อนอันน้ำเสียงคือนี้คือแบบตั้งใจตั้งใจทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งใจแสดงเขาก็ชอบ จริงๆขอให้ได้แค่เอ่ย
ขอฟังเสียงแสดงสิคะ
แบบไหน พี่พีท
อันนี้แสดงอันนี้คือแสดง
อันนี้แสดงแล้วออกหน้าด้วยยิ้มหน่อยก็ยิ้มเงี้ย เขาก็มีความสุข
เออแค่นั้นเลย
ใช่ง่ายไหมง่ายออก
ง่าย
เออ
ง่ายมากค่ะ โอเค
เออ
พออยู่เรื่องหนึ่งเห็นเทปพิเศษ
ครับ
ทำ เกี่ยวกับแม่ลีที่ต้องแยกบ้านกัน
อ๋อแม่ลีพ่อเจน
ก่อนหน้านั้นก็สัมภาษณ์แม่ลีมาแม่ลีก็แบบ
อ๋อ
จะต้องแยกกับลูก
อืม
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกเราที่ต้อง
เป็นไงบ้าง
แยกกับคุณแม่
แยกกับคุณแม่
เมื่อคืนหนูก็กลับมานอนบ้าน <laughs> ก็มันก็แปลกค่ะแต่ว่าหนูก็เริ่มชินแล้วหนูว่าที่บ้านเขาก็เริ่มชินแล้วแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าแม่ก็จะอาการหนักหน่อยก็โทรรายงานเราตลอดอะไรเงี้ยเหมือนเขาเป็นเด็กแล้วโทรรายงานแม่แทนอ่ะเขาเป็นลูกแล้วเราเป็นแม่แทนอะไรเงี้ย
<laughs> อืม อืม อ่าอ่า อ่า
อืม
เขาติดเรามากขึ้นไหมคุณแม่ตั้งแต่เราแบบย้ายมาอยู่กับพี่ๆเหมือนแบบรายงานตลอดโทรหาบ่อยขึ้น
ก็บ่อยทั้งพ่อทั้งแม่อะไรเงี้ยทุกคนโทรหาแบบเยอะมากอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเขาก็คงคิดถึงแหละอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็คิดถึงแหละ เราก็คิดถึงเราก็มาบ่อยเพราะว่าบางทีเราก็ไปกลับไปกลับอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
กลับบ่อยมากนะบ้านอะ
อ่า
ต่อให้มันไกลก็แบบไปกลับเอะอะบอกอุ้ยมีงานกลับมาอีกแล้ว
อ่า
ก็คือรถบ้านใช้คุ้มเลยไหมคะ
ยังไม่ได้ใช้เลย
อ้าว
ตอนนี้เน้นแบบพี่พีขอรถโรงพยาบาลหน่อย
ใช่ครับใช่
คืองานเยอะ
ค่ะมันไม่ได้ใช้ไม่ได้ยังไม่ได้ใช้รถบ้านเลยพอดีว่า
เพราะเรา
คนขับรถลากลับ
อ๋อ
เขาไม่สบายเขาลากลับคราวนี้ก็เลยไม่มีรถขับไม่มีหนักกว่าเดิม
อืม
ก็ไปลำบากหน่อยแต่ว่าก็ไปกลับได้ก็ยังไหว
อืม
มันต้องใช้ระยะเวลาในการทำใจช่วงหนึ่งใช่ไหมกับการที่แบบว่าเราต้องห่างแม่ห่างคุณพ่อไปอยู่กับครอบครัวเรา
ก็ทำใจตั้งแต่จะแต่งงานก็เริ่มรู้ทำใจมาเรื่อยๆพอถึงเวลาก็แค่ปรับตัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หน่อย
อืมปกติคุณแม่เขาก็จะไม่ค่อยพูดแต่เวลาเขาพูดเขาก็เหมือนแบบน้ำตาคลอตลอดเลยที่แยก
เขาไม่ไหวคุณลีไม่ไหว คุณลีสู้ไม่ไหว
เออ
เรื่องนี้คุณลีแบบว่าอ่อนโยน
เออ
บอบบาง
เออบาง
แต่เรื่องอื่นคุณลีสู้สุด
คนลีโซ
สู้แต่เรื่องนี้คุณลีบอกไม่ไหวจริงเหมือนแบบช่วงนี้เขาก็ยังแต่เขาไม่ได้อยู่บ้านนะ
เออ อ้าว
คือเขาคิดถึงเรา
เออ
แต่เรากลับบ้านเราไม่เคยเจอเขานะเขาไม่เคยอยู่บ้านนะ
เอา เออ
จะเจอแต่พ่อกับหลานอะไรเงี้ยแต่เขาก็บอกว่าเขาคิดถึง
เออ เออ
เหมือนเขาแค่ สบายใจแล้วว่าลูกอยู่บ้านอะไรเงี้ยมั้งคะ
อื
เนี่ยกลับไปก็ไม่เจอ
ม อืม
หลายวันแล้วก็ไม่เจอ
แล้วลูกเขยเราต้องบอกอะไรคุณพ่อคุณแม่ทางฝั่งแก้มบุ๋มไหมว่าไม่ต้องห่วงนะอย่างเงี้ยบอก
ไปไหนอะคะ
ก็
ไหมครับพยายามบอกตลอดไหม
จริง ก็จริงๆก็อย่างที่เห็นนะครับคือเราก็ไปๆมาๆ
อืม
เพราะว่าผมอะอยากให้เขาใช้เวลากับครอบครัวเหมือนเดิมได้ด้วยไม่ใช่ว่าพอแต่งงานแล้วก็คือย้ายออกมาเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมเข้าใจว่าจริงๆตอนนี้ดีขึ้นนะสถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้นแล้วก็ผมอะค่อนข้างสนิทกับพ่อเจนอยู่แล้วคือหมายถึงว่าคุยกันบ่อยเวลามีปัญหาถ้าโทรหาบุ๋มไม่ติดสายต่อมาก็โทรหาผมนี่แหละครับ
เออ
ว่าบุ๋มตื่นหรือยัง
แล้ว7 โมงเช้าไม่มีทางต่อให้ตื่นก็กดทิ้ง
เออ
ตั้งแต่แต่งกันมามีแยกกลับไปนอนบ้านบ้างยัง
มีค่ะแยกบ่อยชาวเน็ตชอบบอกว่า
อ๋อ
คุณน้าทำไมแยกกันจังเลยอะอะไรอย่างเงี้ยเออแยกบ่อยมาก
เอ อ พี่พีคิดถึงไหมเวลาแยก
ก็จริงๆแยกไม่นานครับหมายถึงว่าเวลาเขากลับคือเขาก็กลับไปให้หายคิดถึงไปเตรียมของอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อจะย้ายกลับมาก็คืออาทิตย์หนึ่งอาจจะมีวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ
อืม
ครับ
เมื่อคืนก็เลยลองลากเขาไปบ้านใหม่ที่เราสร้าง
อ่า
ผู้ชายเปิดประตูเข้าไปปุ๊บอุ้ย โล่งเชียวมีแต่เตียง
ไม่มีอะไรเลย
แล้วเมื่อเช้าต้องไปอาบน้ำห้องพ่อกับแม่หนู เพราะว่าห้องน้ำก็ยังใช้ไม่ได้แต่ลากเขามานอนแล้ว
อืม ก็คือยังไม่เสร็จสรรพสำหรับบ้านใหม่
ใช่
ยังครับแต่ก็
เป็นไงเปิดเข้าไปตกใจไหม
เป็นบ้านเหมือนเสร็จไปประมาณครึ่งหนึ่งอะครับ50%นะ <laughs> แต่เราเข้าไปพักแล้วแต่ว่าไม่พอดีเมื่อเช้าจะได้เหมือนกับใช้ช่างของน้องเขาทำผมแต่งหน้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไปอาบน้ำที่นู่น ก็จริงๆอย่างที่บอกครับว่าทุกวันนี้ก็มีความสุขแล้วก็จริงๆผมแบ่งเวลาระหว่างครอบครัว ของคุณพ่อคุณแม่เขาเนาะกับฝั่งของผมผมว่าก็ทำได้ค่อนข้างดีทุกวันเนี้ยครับก็ไม่มีปัญหาอะไรในชีวิตคู่ครับ
โอเคขอบคุณพี่พีทแก้มบุ๋ม
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ